นอยู่บ้านฉันชายไตหมายใส่ เข้ามาป้ากันไว้ที่ในขออย่าลืมกัน วันหน้าวันตามานีเกรุณาพ่อแม่เลี้ยงนางคำดีการงานข้าป้ายพอใจนานก็ไปสืบปันต่อคืนยังเจ้า และคืนนี้มาป้ากันคำนี้อย่าไปมองโศกเศร้าข้ามาเชิญแดงเจ้าในเมื่อกลางคืนป้าแม่เลี้ยงนางคำอย่าเปลี่ยน มาเนี่ย กำนี้พังอาเนื้อป้าแม่เด้งนางคำเอ้ยตอนนี้เมื่อนาอย่าไปเป็นอุปาตามเนื้อการทุกข์การอยากขอเออภาษาจากกาไป สมาเตรียมอกเตรียมใจเมื่อการแม่เลี้ยงนางคำมาใส่สู้เงินไทยเพียงยังสองสามร้อยบาทข้าตาเปปีใจมาดกอดที่เสินวากเสินวาย ข้ากอดที่ขอซื้อต่อนายที่ย้อนขายต่อเจ้าวันเดียวนี้เตดุนาเข้าสารว่าอยู่ยังไตเข้าสุกไม่ว่าอยู่ยังบุญ ไปข้าพอจางเสินนี่เจดุนาก็ไว้ใจเหมือนนางควันดวงเมืองแอวกา มาป้าแม่เลี้ยงนางคำเอาคาสังเปมีจิตในใจบ้านมากามเติมสมปานข้าจางเสินก็
เฉินแคมแคมเฉินม่วนๆน่ะ
ยินเยิ มมาดู
มาเฉินเมืองฮี่แคมแคมน่ะเฉินเมืองฮี่วะน่ะ เนี่ยพี่น้องปากฮัดเมืองโกพี่น้องเมืองฮี่
กำนี้ข้ากอดที่เสือนนางลับลำลาซ้ำจะมาแทงลงนาก็ไม่ถือว่าใจวุ่นมา
พี่น้องสีม่วงอาโลโซโกงพอแค้นมาหนามา